Am Anfang haben wir nicht gefunden.
อืม
Die sind ja alle raus. Die anderen kommen.
สวัสดีทุกคนเรามาเข้าป่า ล่าเห็ดกันอีกแล้วนะคะโอเค
Okay, let's go.
Let's go ไปเลย Viel Spaß Papa.
Wo gehst du jetzt hin?
Hier hier Du geh da, ich geh hier.
Hier ist noch ein Stück und dann rein.
ทุกคน เจอนี่ Pfifferling จ้ะ Pfifferling เห็ดมันปูดอกน้อยๆทุกคน ดอกเล็กๆจ้ะ มีแมงนิดนึง ดอกเล็กๆ คนดอกน้อยๆเนาะ ตะมุตะมิ โอเคแค่นี้ก่อนอันนั้นเล็กเกินไป Pfifferling หมานหมาน Pfifferling ละมั้งวันนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยไปตัดขาเนาะ พี่น้อง ก่อน โอ้ยเห็ดนี่เต็มป่าเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเบื่อนี่พี่น้องเต็มเลยมีแต่เห็ดเบื่อแถวนี้
Papa auch schon hier drei Stück.
โอ้ โอเค
Das ist doch gut.
เชิญ น้องกำลังงอกใต้ดิน โอเค น้องนี่ เจอแล้วจ้ะทุกคน เจอแล้ว โซ คน เดี๋ยวไปทำความสะอาดทีเดียวเนาะ ปิดหลุมไว้ทุกคน ดอกนี่เสียดายจ้ะ ทุกคน โอ้ยโดนฝนเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่เอาไปตากจ้ะขาเขาดีอยู่พี่น้อง พี่น้อง เจอแล้วจ้ะแต่ว่าดอกไม่รู้ใช้ได้ไหมโอ้ใช้ได้อยู่ทุกคน โอ้ยเริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้วพี่น้อง ให้คุณลุงตากเนาะ พี่น้อง เจอแล้ว เห็ดแม่มดหรืออะไรนี่โอ้นี่พี่น้องโอ้งามอยู่ โอเคได้แล้วหนึ่งดอกนี่ทุกคน ตัดขาเขาก่อน นี่เอาไปตากนะทุกคนนี่เอาไปตาก โอเค ผมไว้ พี่น้อง นี่ ลบอยู่ใต้นี่พี่น้อง ว้าวงามงามงาม น้องกบกบ กบหลุมกบหลุม สวยสวยดอกแรก ดอกแรกของวันนี้ที่สวย สมบูรณ์ที่สุดเลยพี่น้อง โอ้ ฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิว นี่ เทวดา เปิดป่าแล้ว โอ้ น้องเอ้ย กบหลุมกบหลุม คนดูดอกนี่อย่างงาม แต่ไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่เห็ดผึ้งจ้ะเห็ดอย่างอื่น ดอกแมงแมงพี่น้อง ดอกแมงแมง เอาไปตาก กบไว้จ้ะ กบเชือกเข้าไว้พี่น้อง ทุกคน งามอยู่จ้ะดอกนี่ พี่น้องเอ้ย ลอดตา ลอดตาคนมาจ้ะ กบหลุมไว้พี่น้องเขาเกิดอีกเนาะ เดี๋ยวไปนั่งตัดขาทีเดียวจ้ะทุกคน วันนี้เจอแต่ดอก ดอกไม่งามเลยจ้ะทุกคน เจอแต่ดอก ใหญ่ๆที่ไม่ค่อยงามจ้ะทุกคน โอ้ยพี่น้องป้องไป ใช้ได้อยู่ กบหลุมด้วยจ้ะพี่น้อง โอเค โอ้ดอกนี่ก็ใช่จ้ะ พอเอาได้จ้ะดอกนี่เนาะนี่ทุกคน ตัดขาเลยจ้ะ เนาะ ใช้ได้อยู่แมงนิดหน่อย แล้วกบหลุมทุกคน โอเคนะโอ้ เดี๋ยวไปตัดขาทีเดียวจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ใกล้แล้วใกล้เต็มตะกร้าแล้วเด้อ น้อง ฮิวเจอแล้วว้าวพี่น้องเอ้ยดอกงามดอกแรกวันนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูดู ปาด ตรงมงอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกงาม มามามา ทากก็รีบมาเลยเนาะทากเนาะ คุณทากเอ้ย ขอไปกินหน่อยจากคุณทากเอ้ย พี่น้องดู โอ้ยนี่ทากพี่น้องทาก เอาออกรถ โอ้ยพอได้อยู่ทุกคน นี่งามที่สุดแล้วของวันนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หิวหิวหน่อยจ้ะทุกคน โอ้ยแถวนี้พอมีเดี๋ยวเดินเลาะแถวนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเดินเลาะ โอเคพี่น้องเอ้ยดอกนี่ เหลือชีวิตไหมนี่ โอ้ยพี่น้องเหลืออยู่ โอ้ยพอได้เอาขาไปตากพี่น้อง โอ้ยทากเอ้ย ทากเอ้ย กินกัน ไม่เหลือไว้ให้กันกินเลยเนาะเออโอ้ยทากเอ้ย ทากเอ้ยทาก พี่น้อง <laughs> วุดขอนสน เห็ดพิษกินไม่ได้ทุกคนดูปาดดอกบักใหญ่ ดอกนี่แมงแมง แต่เอาได้อยู่จ้ะ โอ้ย น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง อยู่ใต้ ต้นไม้ปิดไว้ปิดหลุมไว้จ้ะ โอเค พอได้อยู่ คน เดี๋ยวเราจะไปนั่งตัดขาทีเดียวจะได้เยอะอยู่นะทุกคน งามจริงๆเห็ดขอนพิษ ใช่เลยพี่น้อง โอ้ยงามงามงาม เอาได้เอาได้โอ้ยอยู่กับตอไม้ ตัดตรงนี้เลย น้อง โอ้ยเนาะ โอ้ย โดนฝนพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ กบหลุมก่อน ใส่ตะกร้าโลดนาน อุ้ยแถวนี้เห็ดขอนสนเยอะจ้ะเต็มเลย น้องจ้า ใช่ไหมจ๊ะอู้มันใช่เลยจ้ะ พี่น้อง ตัดโลด โอ้ ทุกคน พี่น้อง ปิดหลุมดีๆจ้ะ ใส่ตะกร้า โอ้เจนุก อือหือ พริกกะลิง อืม สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะวันนี้ มันปูนะจ๊ะ สามดอกทุกคน ฟิฟฟลิงนะทุกคนดอก เห็ดมันปู <laughs> พี่น้อง เจออีกแล้วจ้ะ เห็ดมันปู ไม่ค่อยสวยจ้ะทุกคน ป่านี่มีมูดเยอะจ้ะมี เห็ดมันปูเยอะ เจอเห็ดฟิฟฟลิงจ้ะ ป่านี่ได้แต่ ฟิฟฟลิงฟิฟฟลิงเด้อดอกน้อยๆพี่น้อง <laughs> กำลังแตกเต็มเลย ตรงนั้นเต็มเลยจ้ะแตกเต็มเลยจ้ะ เอ้ย นี่ พอได้อยู่อุ้ยนี่ ดอกเล็กๆ ดอกน้อยๆเล็กๆโอเค ป่าเห็ดป่าเห็ดพี่น้องเอ้ยยังไม่เจอเห็ดเลยจ้า มีแต่ป่าเด้อเอ้ย ดอกน้อยๆทุกคน แม่กำลังแตกพี่พลิงทุกคน พี่พลิงจ้ะ เดี๋ยวใช้มือเก็บเลยนะจ๊ะเนาะ ทุกคนนี่ เห็นไหมใช้มือดึงออกมาจ้ะ ดอกเล็กๆเล็กๆแต่มีเยอะอยู่จ้ะทุกคน เขากำลังแตกจ้ะ มีคนรอยคนตัดไปแล้วด้วย พี่น้อง ตรงนู้นเห็นไหม ตรงนู้นอีกสองดอก โอเค โอ้ยเนาะก็ไม่โตหรอกจ้ะพี่น้องเอ้ย ดอกเล็กๆกินดอกเล็กๆจ้ะเยอรมัน เยอรมันไม่ได้กินดอกบานๆนะจ้ะพี่น้องเอ้ย จะเดินดูเผื่อจะเจอดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะทุกคน เผื่อจะโชคดีเจอดอกใหญ่ๆก็เข้าบ้างเนาะ ทุกคนตรงนี้หน่อยนึง ดอกน้อยๆประมาณนี้แหละทุกคน กำลังอร่อยกรุบๆเลยจ้ะนี่ พี่น้อง ตรงนู้นหน่อยหนึ่ง ก็จะอยู่เป็น มุมๆของเขาเนาะจ้ะเนาะ ป้าพา ฟิน ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเห็ดเถ่าพี่น้องเอาแล้วอยู่ตรงนี้ ทุกคนเอ้ย อุ๊บ โอ้ย
Sieht gut aus, ja.
เอาบะชนเออโอ้ทุกคน
Das ist gut.
แก่แล้ว อ่ะคุณลุงเอาไป ตาก
Schneidet das Beste noch davon ab.
โอ้ปะปะโอเค
Zum Trocknen ist okay.
ได้เนี่ยหนู
Ja.
ออกเด้อ
Ja.
ทุกคนโอ้ย
Ja.
วายแก่มากเลย เอาปะโบมมามาเซ็น ทุกคน เอาไปตากทุกคนเยี่ยนกเมียโอเคคันที่เซ็นเล้าเป็นดอกงามพี่น้อง จะได้อยู่ ทุกคน กบหนึ่งไว้จ้ะ คน คน เราปอกไปด้วยเลยจ้ะทำความสะอาดไปเลยจ้ะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน นี่เห็ดมันปูแล้วก็ตัดขาไปเลยจ้ะช่วงมันจะได้เกิดแถวนี้อีกเนาะ เอาเชือกโรยไว้แถวนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยไปทำอีกรอบจ้ะไป ไปทุกคนเดี๋ยวไปนั่งทำอีกรอบจ้ะ พริกพลิงเต็มเลยทุกคน เก็บพริกพลิงกัน ดอกน้อย ดอกน้อยๆเพิ่งได้ฝนเมื่อคืนเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า กรอบจ้ะกรุบๆเลยแบบนี้จ้ะ ดอกเล็กๆ ดอกน้อยๆ ทุกคน หมดแล้วแค่นี้แหละ พี่น้อง ดอกงามๆเอาได้อยู่จ้ะ ยังไม่บานนะจ๊ะน้องนี่ สองดอกพี่น้องนู่นตรงนู้นอีกดอกนึง ตรงนู้นพี่น้องเห็นไหม นี่จุ๊บว้าย <laughs> โอ้ เล็กๆพี่น้อง เดี๋ยวต้องหมานดอกใหญ่ๆทักทีหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ นี่พี่น้องพี่น้องนี่นี่เขาจะอยู่แถวนี้ นี่นี่สองดอกสองดอก โอ้ยโอ้ยได้หักเลยโอ้ยเนาะโอ้ยมือหนัก ดอกนิดๆหน่อยๆดอกนึง ใช้ได้เลยดอกนี้ทุกคน ตุ่มๆ เจออีกดอกหนึ่ง อ๋อ ดอกไหนก็แมงกินน่ะทุกคน แมงกินจ้ะ ก็ผมไปจ้ะ น้องนี่ ตัดออกไปเลยจ้ะ แบบนี้เลยเนาะ หลงตาคนนี่ทุกคน โอเค ไปหาต่อพี่น้องพี่น้องว้าย แก่แล้วพี่น้อง แก่แล้วแต่ดอกใหญ่เอาไปให้คุณลุงจ้ะ โอเค คน เราตัดขาออกก่อนเนาะขาดีอยู่จ้ะทุกคน พอได้อยู่พอได้อยู่ ทุกคนว่า ทำความสะอาดเห็ดด้วยกันนะพี่น้องจ๋า ดูพี่น้องคุณลุง <laughs> คุณลุงวันนี้คุณลุงชนะเลิศ <laughs> โอ้ฟ้าฝ่าหาได้เห็ดได้เยอะ
Ja.
วันนี้ได้เท่านี้ทุกคนนี่ได้นิดหน่อยเนี่ยไม่ได้เยอะจ้ะ อันนี้ฟิฟฟลิงจ้ะทุกคน <laughs> ฟิฟฟลิงทุกคนนิดหน่อยมองไม่เห็น
Scheiße hier. Auch
โอเคเดี๋ยวใส่ตะกร้านี่ก่อนพี่น้อง ทำความสะอาดไปเลยจ้ะจะได้
So, die sauberen, wo machen wir die jetzt erstmal hin? Ah, okay.
เต็มกระต้าเต็มกระต้าอ่ะคุณลุง เปลือกกล้วยเดี๋ยวเก็บไปบ้านด้วยทุกคน
Das ist so schön, oder?
น้องป้องไปดู อันไหนงามๆ เดี๋ยวให้คุณลุงโชว์ให้ดูเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปจะยาวจ้ะ เดี๋ยวขอตัวทำต่อนิดนึงจ้ะพี่น้อง